นั่งหลังบ้านกับเขาเหรอฮะ นั่งอยู่หลังบ้านเหรอลูก โอ้โหเก่งจังเลยทั้งเก่งทั้งหล่อ ไม่ทำใครแล้วครับ ผมไม่ทำใครแล้วครับ ผมเก่งไหมครับ เก่งมากๆเลย น้ำตาล นอนชั้นบน มีใคร ถามชี เก่งมากๆลูกไม่ทะเลาะกันอยู่กันอย่างนี้นะ ไม่ต้องทะเลาะกันนะรู้ไหม รู้ไหม อยู่แง่ดีมากๆเลยนะ เวลาข้าวสุกเดินมาหาใครทุกคนจะขู่หมดคล้ายๆว่ากลัวข้าวสุกจะทำ เห็นไหมข้าวสุกมอง แต่จริงข้าวสุกไม่ได้ทำ แสดงว่าข้าวสุกเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นแล้ว ใช่ไหมลูก ใช่ไหมหนูปรับตัวได้ดีขึ้นแล้วเนาะ เข้ากับเพื่อนๆได้แล้วนะ เวลาหนูเดินมาเขาขู่หนูอ่ะหนูก็เฉยๆก็ได้ลูกหนูไม่ต้องไปทำขู่ตอบเขาก็ได้ทำท่าเกรงใส่เขาก็ได้ลูกเขาเลยกลัวหนูนะ มานี่มามานี่ สุกเอ้ยมาทางนี้เร็ว <laughs> มาหาแม่ไป ไป มาเร็ว มาเดินมา เออ เข้ากรงละ <laughs> อยู่ในกรงดีกว่า <laughs> ชินในกรง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ